โอ้โหมาน้องเอ๋ย
สวัสดีครับผมน้องเอ๋ย viperdemon ครับผม
<chuckles> สวัสดีครับน้องบูบูลาครับ พี่ไอ้ทรงนี้แหละพี่
นะ
เอาทรงนี้เลยเหรอ
ผม ไม่รู้ว่าเปิดกล้องไง
<laughs>
ทรงนี้แหละกำลังมาเลยช่วงนี้โควิด
โหโคตรโหด
ยังไหนอะ
โอเค เสียงใครวะ
อ๋อเขา
ไม่เห็น
เออเขาดูไลน์เออเขาดูไลน์อยู่
มันไม่เห็นพี่มันอยู่ในวง โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหเรียกเรเดียนครับ <laughs> ถ้าแบบนี้ยังไงก็เรเดียนนะแต่ยิงโหดแต่ยิงโหด
มันไม่เห็นได้ไงตอนแรกอ่ะ
คนเนี้ย
อืมยิงดียิงดี น่าจะอยู่รู้พันชั่วโมงวันนี้
โอ้โหนี่ก็โหดโอ้โหแต่ไอเนี่ยยิงโหดจัด
แล้วไอ้นี่ช็อตนี้วางเป้าเฉียบอยู่โหตัวสี่แม่งเฉียบ
อ่ะมันใช้แม็กเดียวเลยเหรอ
ใช่แม็กเดียวสี่ตัวสี่ตัวแรกนี่พรีเมียมเลยเมื่อกี้โคตรเอา
เฮ้ย ห้าตัวด้วย
อุ้ย
แต่ผมไม่ค่อยปลื้มโซว่าสไนนะ มันต้องถือของอะ ใช้ของเยอะกว่าจะได้ควักจะได้รอ ไม่เท่าไหร่ อุ้ย ได้อยู่ แต่คนนี้ถือว่าฝืนๆไปได้อยู่ แต่โซว่าเล่นสไนแปลกๆอยู่
เอ้ยตำแหน่งนี้ได้อุ้ย เอ็ดปะเนี่ย
เอ๊ะ
โอ้ย พลาดไปนิดแต่ก็สวยอยู่แบบนี้
โอ้โหอ๋อสำหรับผมมันเป็นตัวที่หยิบของบ่อยครับมันทำให้ timing ในการล็อกรอมันเสียครับแบบสมมติถ้าเราได้ล็อกรอแล้วแบบสแกนมันมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปถือสแกน เพื่อแบบช่วยเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่มันใช้ skill ได้ดีกว่า
มันก็แก้ขัดได้อยู่นะ
ในมุม
เพราะว่ามันเป็นตัวแบบยืนไกลอะไรเงี้ยตัว support แต่ก็ไม่ค่อย work
แต่มันของมันจะหายไปถ้าเขาเลือกล็อกรอก็สแกนก็จะหายไป
อืม
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ยิงยิงไอ้นั่นเมื่อกี้สวยมากเลย
โอ้โหนี่ถ้าปิดตัวสีนี่แบบสวยกว่านี้เกือบสุดอันนี้
โอ้อันนี้เดินมึนมาเลยฟินิกซ์น่าจะโก
เฮ้ย
แถวนั้นพี่ เจ็ตธรรมชาติแหละ ยังไงก็ต้องไปต่อ
หยุดไม่อยู่ตัวนี้ โอ้โห
แม่นนะจังหวะเนี้ยยังไงก็แม่น
โอ้โห ถ้าได้ตัวที่สี่นี่
แบบฟิกสวยอะเพื่อนกันไม่เจอลมณ์แบบเพื่อนกันเมื่อกี้
ยังไงอารมณ์เพื่อนกัน
เพื่อนกันไอ้ตัวนั้นเลยแบบโกแถวแถวโก
อ๋อ
เครื่องมันติดนะครับก็ต้องเดิน
อืม
เลน่าน่าจะแบบว่าคิดว่า มีกำแพง
ไม่ อันพิทิกอะมีไอวอลอยู่
อืม มีไอวอลอยู่ไม่หันเลย เฮ้ย
เฮ้ย โอ้หนัวจัดอันนี้
อืม โดนเหรอ
โดน นี่
อันนี้เขากล้าดีนะ
อันนี้กล้าเกินนะเอาจริงอันนี้ได้ลูกบ้านนะช็อตนี้
ใช่มันไม่ควรทำ
โดนสแกนด้วย
ใช่ไม่ควรทำ จริงๆต้องโดนลงโทษคือต้องตาย แต่เขารอด อาจเป็นเพราะโซว่าใช้ปืนพกมั้งใช่ไหมครับขอดู
แม็กหมดพอดีโซว่าซอยอยู่อย่างเงี้ย
โซว่าเลยนะ ไม่รู้ปืนอะไรแบบมันยิงไม่โดนโดนน้อยมันต้องตาย
เชอริฟ
เชอริฟ แล้วซอยรัวไปหน่อย
มันยิงยากอยู่จังหวะโดดก็อยากจะเชิญชวนนะครับคนที่เล่นเกม Valorant หรือไม่เล่นก็ได้นะครับที่ชื่นชอบในเกม FPS นะครับจะมีChampion Tour SEA Stage 3นะครับจะเป็นรายการSEA นะครับคัดไปเบอร์ลินนะครับมี2สล็อตที่ได้ไปนะครับแล้วก็มีทีมไทยที่ได้สิทธิ์ไปแข่ง3ทีมนะครับ ให้ฝากเชียร์ทีมไทยด้วยนะครับมี X10 Pusen แล้วก็ Sharper นะครับ